10 เรื่องน่ารักของวอร์วนรัตน์ภาค 2 วันนี้หยิบยกสตอรี่กลับมาอีกครั้งกับ 10 เรื่องน่ารักของผู้ชายชื่อ วอร์วนรัตน์เพราะทนความน่ารักของพี่แกไม่ไหว เรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามีเรื่องอะไรบ้าง 1. หนุ่มวอร์นะคะ เริ่มเข้าวงการตั้งแต่ปี 2016 โดยได้ผ่านผลงานทั้งโฆษณา ถ่ายแบบ หนังสั้น และได้ผ่านการเล่นซีรีส์วายมาแล้ว 2 เรื่องก็คือ The Light Man เพราะฉันรัก และ Online The Series ชีวิตต้องโกหก ถ้าใครนะคะอยากให้มาเล่าเกี่ยวกับซีรีส์ 2 เรื่องนี้ก็สามารถเม้นบอกไว้ได้เลย 2. พี่วอเคยเป็นหนึ่งในหนุ่ม Seventeen Cover Guy ในปี 2016 ที่ถูกจัดโดยนิตยสาร Seventeen Thailand 3. พี่วอเคยได้ร่วมงานกับทางค่ายใหญ่อย่างค่าย GMM มาแล้ว โดยมีผลงานทางการแสดงในซีรีส์เรื่องมนต์รักทรานซิสเตอร์ ที่วอนะคะรับบทเป็นน้องชายของนางเอก ซึ่งได้เล่นคู่กับสมายเดอะสตาร์ถือว่าเป็นการพลิก character อย่างมากนะคะ เพราะว่าได้โชว์ skill ในการพูดภาษาอีสานแทบทั้งเรื่อง ทั้งที่ตัวจริงเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยได้พูดบ่อยมากนัก 4. เป็นคนที่ชื่นชอบการวาดรูปมากนะคะ โดยพี่วอมีความฝันที่อยากจะออกแบบเฟอร์นิเจอร์เป็นของตัวเอง แต่ก็ถูกชักจูงเข้าวงการซะก่อนค่ะ แต่เราเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยพี่วอจะต้องทำตามความฝันของพี่วอแน่ๆ 5. มี skill ทางด้านดนตรีอย่างเหลือล้น เพราะว่าพี่วอแกสามารถเล่นดนตรีได้แทบทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นกีตาร์ กลอง คีย์บอร์ด พวกเครื่องดนตรีพื้นบ้านอย่างพิณ กลองสะบัดชัย พี่แกก็เล่นได้ ต้องยอมแกจริงๆ 6. เราพูดกันถึงเรื่องความชอบไปแล้ว มีอีกอย่างที่พี่แกชอบมากๆ คือการเห็นสิ่งรอบตัวมีชีวิตขึ้นมา โดยจะเห็นได้จาก IG ที่พี่วอมักชอบอัพรูป พี่แกมักจะเห็นสิ่งของต่างๆ มีหน้า มีตา มีหู มีปาก ทำให้เราสามารถจินตนาการตามพี่แกได้ 7. มาในมุมของสเปคกันบ้าง พี่วอเคยบอกว่าส่วนตัวชอบผู้หญิงแนวน่ารักน่ารักแก้มเยอะๆ ไม่จำเป็นต้องอาร์ตเหมือนแก แต่ขอให้ไปด้วยกันได้ มีทัศนคติที่ตรงกัน และจะไม่ชอบคนที่ชอบนินทาคนอื่น ไม่มั่นใจในตัวเอง หรือชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น 8. รู้หรือไม่คะว่าพี่วอของเราเนี่ยเคยมีคู่จิ้นมาแล้วนะ เป็นเรือที่เร็วและแรงมาก นั่นก็คือปุนวอนั่นเอง ถ้าเรียกชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ ซึ่งเป็นคู่จิ้นแห่งมอขอก็ว่าได้ โดยทั้งสองคนน่ะก็เป็นเพื่อนสนิทกัน เหมือนกระแสเนี่ยก็จะมาเป็นพักๆใช่ไหม แต่ก็กลับมาอีกครั้งค่ะหลังจากที่สองคนน่ะได้กลับมาเจอกัน และพี่วอของเราเนี่ยก็ไปโผล่ในสตอรี่ของพี่เขาจนพ่อของเราเนี่ยอาจจะมีอาการกำหมัดกันขึ้นมาเลยนะคะ แต่สำหรับใครที่เป็นทีม Yinwar ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เพราะว่าพี่ปุณแกเนี่ยมีแฟนแล้ว 9. พี่วอชอบฟังเพลงนอกกระแสมากๆนะคะ เช่นเพลงยินดีของ Boy Imagine โดยพี่วอบอกว่าเหตุผลที่ชอบเพลงนอกกระแส เพราะรู้สึกว่าเพลงมันแต่งออกมาเพราะความชอบจริงๆ ไม่ได้พูดแค่ความรักความสุขอกหัก เพลงนอกกระแสมักจะชอบเล่าถึงเรื่องชีวิต จนบางครั้งคนฟังอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมีเพลงแบบนี้บนโลกด้วยหรอ 10 สิ่งที่ทำให้พี่วอยอมกลายเป็นแมวก็คือความหิว เรื่องนี้เนี่ยเราได้รับรู้นะคะ มาจากนายหญิงของเรานะคะ ที่มักจะบอกว่าพี่วอแกชอบมาอ้อนเวลาหิว ถ้าพี่แกหิวนะแกจะมาเดินป้วนเปี้ยนชวนคนโน้นคนนี้ไปหาอะไรกินบ้างล่ะ แต่ดูเหมือนว่าจะชอบไปอ้อนใส่พ่อซับส่วนใหญ่ละมั้งเพราะถึงขนาดว่าน้องแกออกมาบอกเลยว่า คนพี่เนี่ยเหมือนกับแมว และนี่คือ 10 เรื่องน่ารักของผู้ชายชื่อวอร์วนรัตน์ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ